สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาแนะนำหม้อเพิ่มไฟยี่ห้อเจริญสุขหม้อแปลงนะครับ ขนาด สามสิบ แอมป์รุ่น A แมนนวล นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้นะครับ ตัว body ถูกออกแบบมาให้ใส่ใน rack ขนาด สี่ยู นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาแนะนำตัวอุปกรณ์ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เริ่มต้นจากทางด้านหลังก่อนนะครับ ชุดไฟเข้าครับ จะเป็นชุด terminal นะครับ ซึ่งเป็นสีแดงนะครับ จะเป็นลายไฟนะครับ สีดำจะเป็นลาย neutral ตรงกลางนะครับ จะเป็นพัดลมระบายความร้อน ซึ่งจะทำงานต่อเมื่ออุณหภูมิภายในสูงเกิน สี่สิบห้า องศา ทางด้านขวานะครับ จะเป็นชุด terminal ไฟออกนะครับ ตัวสีแดงจะเป็นลายไฟนะครับ สีดำจะเป็นลาย neutral นะครับ ขยับมาทางด้านหน้านะครับ ตัวด้านบนนะครับ จะเป็นโวลต์แอมมิเตอร์นะครับ โชว์แรงดันไฟออกนะครับ ตัวด้านล่างนะครับ จะเป็นโวลต์แอมมิเตอร์นะครับ โชว์แรงดันไฟเข้า ถัดลงมานะครับ จะเป็นออดเตือนสัญญาณไฟเกินที่ สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ถัดถัดมานะครับ จะเป็นสวิตช์ปิดเสียงเตือนนะครับ ตรงกลางจะเป็นแท็บปรับเพิ่มลดแรงดันไฟครับ ทางด้านขวามือจะเป็นแท็บ เลือกการใช้งานระหว่างไฟตรงและไฟผ่านหม้อเพิ่มครับ